สวัสดีครับ ผมหนึ่ง Panuwat นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ บ้านผมเอง แต่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านผมนะ บ้านใครก็ไม่รู้ ซึ่งมันมีเหตุอยู่ที่ทำให้ผมกลับมาขอนแก่นในวันนี้ เหตุคืออะไรเหรอ ไปดู อะไรเนี่ยพี่
หนูอยากให้คุณแม่แข็งแรงจะได้อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
อร่อยที่สุดในโลกเลย
นั่นแหละครับทำให้ผมต้องกลับมาขอนแก่นในวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงของวันแม่ถูกไหม แล้วผมอ่ะรู้สึกว่าผมอยากจะตอบแทนบุญคุณของคุณแม่สุดที่รักของผมมาก เพราะบอกเลยว่าผมเป็นคนรักคุณแม่มาก แม่ผมยังไม่รู้นะว่าผมกลับมาขอนแก่นเนี่ย ตอนเนี้ยผมรอน้องสาวผมมารับอยู่ คือเข้าบ้านไม่ได้ต้องให้น้องสาวแบบแอบออกมารับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายแผนให้น้องสาวผมฟัง ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำก็คือ รอดูรอดู เอ้าน้องสาวมาพอดีป่ะดู
ซื้อถุงเท้าก็น่ารักไหม
เออ นั่งนั่งนั่ง คนนี้น้องสาวแท้ๆผมเองนะครับ เราจะกลับบ้านกันโดยที่แผนมีอยู่ว่าเดี๋ยวพี่จะให้โกโปรนอนไปหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
โอ้ย
ขอด้วย
แล้วหลังจากนั้นนะพี่จะส่งเป็นคลิปวิดีโอไป
แม่โทรมา
ลองลองรับดูซื้อส้มตำ
เดี๋ยวซื้อส้มตำก่อนแล้วจะเข้าไปเด้อ
โอเคแผนตามนี้ไม่รู้ว่าแม่จะจับได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับ ตอนนี้น้องผมก็ตั้งกล้องไว้แล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะกำลังส่งคลิปวิดีโอไปให้คุณแม่ดู ส่งไปแล้ว เดี๋ยวรอดู
ใส่หมูบางโอ้ร้อน เปิดแล้วพัดลมมาเปิด
ฮัลโหลคุณแม่ สวัสดีครับ ลูกอยากจะอัดคลิปมาให้คุณแม่ดู เนื่องในวันแม่ปีนี้ ลูกก็อยากจะขอบคุณและก็ขอโทษคุณแม่ ในสิ่งที่ลูกทำให้คุณแม่ผิดหวัง ทำให้คุณแม่ต้องเหนื่อย ลูกเองก็ขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ลูกจำได้ว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ลูกทำให้คุณแม่ต้องร้องไห้ ซึ่งตอนนั้นแม่ทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน มันเป็นเมนูอาหารที่ซ้ำมาก ซึ่งวันนั้นมันเป็นกลิ่นแปลกๆที่ตัวลูกเองก็ไม่ได้ชอบ ในความที่แบบวัยรุ่นใจร้อนอะไรเงี้ย ก็เลยด่วนตัดสินไปว่ากลิ่นมันไม่หอม มันไม่อร่อย และสิ่งที่ลูกพูดไปมันก็ทำให้คุณแม่เสียใจ และลูกก็จำได้ว่าวันนั้นแม่บอกว่าอาหารไม่ว่ามันจะรสชาติยังไงอะแต่ไอ้ที่ทำอยู่มันก็เป็นอาหารที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดและโตจนถึงทุกวันนี้ วันนั้นลูกรู้เลยว่าคุณแม่เสียใจมากกับการที่ลูกแสดงออกไปแบบนั้น อยากจะขอโทษคุณแม่อีกครั้งที่ทำให้คุณแม่เสียใจ ลูกจำเหตุการณ์นั้นมาตลอดเวลาที่ทำให้คุณแม่เสียใจ แล้วก็มานึกย้อนหลังว่าไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก จะเป็นเด็กดีของคุณแม่นะครับ แล้วก็จะรักคุณแม่ดูแลคุณแม่ ให้แม่มีสุขภาพดีๆเหมือนที่แม่ดูแลพี่หนึ่งแล้วก็น้องนอน อยากจะขอบคุณคุณแม่ที่เลี้ยงดูพี่หนึ่งมาตั้งแต่ เด็กๆจนเรียนจบสูงๆจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปนานๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่หนึ่งก็รักแม่เสมอนะครับ แม่ดูจบแล้วอะทำไมแม่ไม่โทรมาไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอยังไงวะหรือแผนการนี้จะแบบผิดพลาดเหรอแม่จงโทรมาแม่จงโทรมาแม่โทรมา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  เองก็ได้วะ ฮัลโหลแม่แม่ทำอะไรอยู่
กอกถ่านแล้วเพิ่งขึ้นมา
อ๋อ
ดูคลิปอยู่นี่ทำอะไรอยู่ไหน
ทำงานอยู่
ได้กินข้าวกินปลาหรือยัง
ยังเดี๋ยวค่อยไปกินแล้วดูคลิปจบแล้วเตะ
แล้ว
แม่งั้นเดี๋ยวพี่ยังโทรกลับเด้อ
เออ
ครับครับ ไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันเข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน แม่แม่จ๋าแม่
พี่หนึ่งมา
ฮัลโหล ฮัลโหลคุณนาย
อะไรเนี่ย
เอาแม่ รักดอกจึงหยอกเล่น <laughs> พี่หนึ่งคิดว่าแม่จะจับผิดพี่หนึ่งได้แล้วน่ะแม่ไม่เห็นพี่หนึ่งแอบขำเหรอตอนที่พี่หนึ่งอัดคลิปอะ
นั่นเห็นอยู่แต่ว่าแม่ไม่รู้ขนาดตั้งกล้องไว้แม่ยังไม่เห็นเลย
ไม่รู้
ไม่เห็นอยู่ <laughs> แม่ว่าจะถามนี่มันอะไร
เดี๋ยววันนี้ลูกจะพาไปกินออกกุ้งเผาไปไหม เอาของมาให้ด้วย
สีปากกับสีตาสีเดียวกันเลย เออ
วันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เอาสักร้อยปีนะ
โอ้ยไม่มีคนดูแลแม่ไม่อยู่ถึงร้อยปีหรอก
หมี พี่หนึ่งนี่ได้จะดูแลแม่พี่หนึ่งรู้ว่าแม่ไม่ได้ต้องการของอะไรมากมายแต่แม่แค่อยากให้พี่หนึ่งกลับบ้านนะเพราะพี่หนึ่งไม่ค่อยกลับบ้าน เออเนี่ยแม่อยากให้พี่หนึ่งมาอยู่กับแม่ รักแม่นะครับจุ๊บ
ครับอืม
มากินข้าวกินข้าว เรามีเงินมากมายเราสามารถซื้อนาฬิกาแพงๆได้แต่เราไม่สามารถซื้อเวลากลับคืนมาให้กับคนที่เรารักได้สิ่งของที่เราให้กับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีค่ามากไปกว่าการที่เราได้เจอเราได้ใช้เวลาร่วมกันนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการสำหรับวันแม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆใช้ชีวิตทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายที่เรามีอยู่บนโลกนี้และเราจะเข้าใจความหมายของคำว่าเวลาและการรอคอยการรอคอยไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเท่าไหร่แต่การรอคอยก็ทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าความรักที่บริสุทธิ์ จากแม่อย่าลืมบอกรักคนที่เรารักนะครับโดยเฉพาะคุณแม่ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูจนจบและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ดึงซึ้งมากๆสวัสดีครับ